สวัสดีค่ะ คลิปนี้คลิปดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกและคณะพิจิกในช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นย้ำเหมือนเดิมนะ ชาวพิจิกว่านี่ก็เป็นดวงทั่วไปนะคะ อยากดูดวงส่วนตัว add Line มา แต่คลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ตรงกับชีวิตเราเพราะว่าเป็นดวงรวม หรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันไปไว้เวอร์ซ่าย่อมเกิดขึ้นได้ รับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะ เริ่มต้นกันที่คนโสดเหมือนเดิมชาวพิจิกค่ะ แต่ว่าก็ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเข้ามาดูดวงความรักทำไมพูดบางคนพูดแต่บอกว่าแอนพูดแต่เรื่องงานเรื่องเงินเนาะบางทีคุณอาจจะไม่ได้กำลัง lucky in love แต่คุณอาจจะกำลัง lucky in game อยู่นะคะ คนโสดเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยสำหรับคนโสดมันอาจจะไม่ได้มีแต่ความรักอย่างเดียวเสมอไปที่เป็นแกนหลักเนาะอ่ะมาดูกันค่ะชีวิตคนโสดชาวพิจิกเป็นยังไงบ้างคะในช่วงเนี้ย ยังคงวุ่นวายอยู่กับเนี่ยหน้าที่การงานเรื่องเงินเรื่องภาระเรื่องเรียนต่างๆธุรกิจต่างๆนะคะยังคงวุ่นวายอยู่กับชีวิตจัดแจงชีวิตช่วงนี้เป็นช่วงที่ปัญหารู้สึกถาโถมเหลือเกินเรียนออนไลน์เอ่ยอะไรเอ่ยธุรกิจการงานเอ่ยหน้าที่เอ่ยนะคะเหงาไหมเหงาแต่ถามว่า มันมีเวลาที่จะไปแบบเหงาถึงขนาดโอ๊ยโหยหาอยากมีแฟนเหลือเกินไม่มีหรอกจากหัวถึงหมอนก็หลับแล้วช่วงนี้เหนื่อยจะตายนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะพาตัวเองเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่มันดีขึ้นอย่างเช่น เรื่องงานก็เริ่มมองหาว่าเออในอนาคตเราควรจะต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อให้เรามั่นคงมากกว่านี้หรืองานที่ทำอยู่ทุกวันนี้ถ้าในอนาคตมันเกิดเกิดวิกฤตแบบนี้อีกมันจะยังโอเคไหมมันยังมั่นคงไหมหรือต่อไปมันจะเป็นยังไงหรือบางคนอาจจะต้องเปลี่ยนงานบางคนจำเป็นที่จะต้องโยกย้ายนะคะก็กำลังอยู่ในช่วงที่ตั้งต้นตั้งตัวอยู่ในช่วงที่กำลังเป็นช่วงที่วุ่นวายอยู่แต่กับหน้าที่การงานอ่ะเพราะฉะนั้นคนโสดชาวพิจิกหลายๆคนความรักในช่วงนี้ไม่มีเวลาเลยที่จะให้คิดแทบจะไม่มีเวลาให้เหงาเลยเพราะว่ามันเหนื่อยมากนะคะมันมีหลายอย่างที่ต้องจัดการนะคะแล้วจะเป็นยังไงต่อ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วอะชาวพิจิก นะคะคุณเป็นคนที่ คุณมีความเก่งในตัวเองอะนะคะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในระหว่างที่คุณรู้สึกว่า เอ่อในระหว่างที่คุณรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ ไปต่อยากหรือว่า เฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงต่อดีวะอย่างเงี้ยนะคะถ้าใครที่ยังเรียนอยู่ลองปรึกษาอาจารย์ลองปรึกษารุ่นพี่ลองปรึกษาผู้ใหญ่ในบ้านหรือถ้าใครที่กำลังหางานทำหรืออะไรลองปรึกษาเพื่อนปรึกษารุ่นพี่ปรึกษาเจ้านายเก่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ใหญ่อะคนที่อายุเยอะกว่าเราเยอะๆอะจะมีส่วนช่วยมากๆเลยนะคะ ในชีวิตของคุณในช่วงเนี้ย เอ่อ มันเหมือนกับว่า คุณมีดวงของการที่จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอะค่ะ บางทีเราคิดว่าโอ๊ยจะหางานไหนได้อยู่ดีๆญาติผู้ใหญ่อาจจะเอางานมามาฝากให้หรือแบบฝากงานให้เราอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเรารู้สึกว่าโอ้โหเรียนช่วงนี้แย่มากหนักมากไม่มีทางออกบางทีอาจารย์หรืออะไรเงี้ยท่านแนะนำเราท่านให้แนวทางเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวในอนาคตอันใกล้นี้นะคะทุกปัญหามีทางออกหมดสุดท้ายแล้วอ่ะคุณผ่านได้ด้วยดีนะคะอย่างที่บอกว่า มันจะมีคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่อะค่ะคุณเป็นคนที่เนี่ยไพ่ออกมาแบบคุณเป็นคนที่มีคนแวดล้อมดีอะค่ะ นะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนสนิทเป็นเจ้านายเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นลูกน้องเป็นใครก็ตามคนที่อยู่แวดล้อมตัวคุณตอนเนี้ย ดีในระดับที่แบบในระดับหนึ่งเลยอะค่ะนะคะ สามารถที่จะช่วยเหลือสามารถที่จะแบบ อุ้มชูกันได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะปล่อยให้คุณแบบเคว้งคว้างลอยแพหรืออะไรเลยนะแอนเชื่อว่าชาวพิจิกคนโสด ความรักโอเคมันยังไม่เด่นอะในช่วงนี้แต่ว่าปัญหา ที่เราเจออยู่อะรับรองว่ามีทางแก้นะคะไม่ว่านะเวลานี้คุณกำลังเผชิญเรื่องอะไรอยู่ขอให้รู้ว่าคุณไม่ได้เผชิญปัญหานั้นเพียงลำพังนะวันนี้มันอาจจะรู้สึกเหนื่อยมันอาจจะรู้สึกหนักแต่มันคือบททดสอบหนึ่งที่เข้ามาอะค่ะ เพื่อเป็นบทเรียนให้เราได้รู้ว่าโอเคนะวันนี้เราทำแบบนี้เราใช้ชีวิตแบบนี้มันไม่ได้เราต้องเปลี่ยนไปเป็นแบบอื่นหรืออะไรที่เราคิดว่าแน่นอนแล้วเฮ้ยสุดท้ายแล้วมันยังไม่แน่สุดท้ายแล้วมันต้องทำยังไงมันต้องพัฒนายังไงมันคือสิ่งที่ผ่านเข้ามาเพื่อให้คุณเก่งอยู่แล้วอะเพื่อให้คุณเก่งขึ้นอีกหลอมให้คุณแกร่งขึ้นอีกแบบนี้ค่ะนะ ทีนี้มาถึงคนคุยค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวพิจิก เป็นยังไงบ้างความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างโฟกัสในหน้าที่ของตัวเองต่างคนต่างทำในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบนะคะไม่ได้มีเวลามาเจอกันไม่ได้มีเวลาคุยกันมากนักหรือว่าคือเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่แอนมองว่ามันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ในแบบของผู้ใหญ่อะค่ะโอเคว่างก็คุยนะคะมีงานมีการก็ไปทำแบบนี้นะคะแล้วยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ทั้งคุณและเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งทั้งคู่ด้วยขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย เขาอะที่จริงแล้วอะตอนที่เขาเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี้ย เขาวาดฝันหรือเขาคาดหวังที่จะทำอะไรหลายอย่าง หรือว่าอยากที่จะคุยกับเราเพื่อศึกษาเราจริงๆนะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์หรือด้วยอะไรบางอย่างที่มันเข้ามา มันทำให้ทุกอย่างมันผิดแผนไปหมดเลยค่ะ อย่างเช่น โอ้อาจจะรู้สึกว่าคุยกันไปถึงตอนนี้ แล้วเดี๋ยวช่วงเวลานี้เราจะมาเจอกันนะ สุดท้ายไม่ได้มาแบบเนี้ยหรือว่าเออเดี๋ยวเราคุยกันมาได้สักพักนึงเดี๋ยวปีใหม่เราไปฉลองกันปีใหม่ก็ไม่ได้มาอีกโควิดแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมดเลยมันผิดแผนไปหมดเลยนะคะ แล้วงานเงินทุกอย่างมันโหมกระหน่ำเขารู้สึกเสียดายโอกาสมากว่า แทนที่เขาจะได้รู้จักเรามากขึ้น หรือทุกอย่างมันจะเป็นไปตามแผนนะคะนะคะ บางทีวางแผนไปหากันวางแผนไปเที่ยวด้วยกันวางแผนได้มาเจอกันมันไม่ได้มันไม่ได้สักอย่างเลยในตอนนี้เขารู้สึกเสียดาย แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ แอนว่าแอนว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปในทางที่ดีค่ะสำหรับคนคุยคนนี้ของคุณนะ เพราะว่าในใจเขาอ่ะเขารู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่า ตอนนี้โอเคมันจำเป็นที่จะต้องอยู่ในโซนของตัวเองเก็บเนื้อเก็บตัวไปก่อนหรือว่าทำอะไรมากไม่ได้ แต่ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่อ่ะเขาจะมาหาทันทีนะเขาจะมาเจอทันทีนะหรือเขาจะพยายามสานสัมพันธ์นี้ต่อในทันทีอะค่ะเพราะว่าเขารู้สึกว่า เขารู้สึกว่าเราคือคนที่แบบ คุยด้วยแล้วเขาโอเคในระดับหนึ่งเลยนะ เขารู้สึกว่าเราไม่บีบบังคับเขาเกินไปไม่กดดันเขาเกินไปไม่เร่งรีบไม่แบบไม่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย แอนว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอะอยากไปต่อ เขาอยากไปต่อกับเราอะเพียงแต่ว่า ด้วยสถานการณ์ที่มันไม่เอื้ออำนวยเท่านั้นเองค่ะเขาเลยทำอะไรมากไม่ได้ในตอนนี้นะคะแต่ว่าความรู้สึกของเขาอะคือเขาอะอยากจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นอยากจะทำทุกอย่างให้มันโอเคขึ้นเมื่อมีโอกาสอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยังอยากจะคุยต่อนะคะก็ไม่เสียหาย ไม่ได้บอกว่าให้ต้องจมปักรอแต่ว่าหมายถึงว่า ถ้าไม่รีบนะคะถ้าไม่ได้มีใครที่เข้ามาแล้วดูเข้าตากว่านี้ในช่วงนี้นะคะก็ค่อยๆคุยไปก่อนค่อยๆรอดูไปก่อนได้นะอ่ะทีนี้มาถึง คนมีคู่ คนมีคู่ชาวพิจิกเป็นยังไงบ้างคะ เหมือนมันคบกันมานานอะคู่เนี้ย เหมือนเป็นคู่ที่คบกันมานาน เป็นแฟนกันมานาน แล้วมันยังไม่มีอะไรคืบหน้า นะคะ บางคนคบกันมา หก ปี เจ็ด ปี ยังไม่ได้แต่ง ยังไม่ได้มั่น แล้วมันก็เลยรู้สึกว่า หรือว่าบางคู่คบกันมา หก ปี เจ็ด ปี แล้วก็ ทุกอย่างมันเลยดูธรรมดาไปหมด ทุกอย่างมันเลยดูแบบไม่น่าตื่นเต้นแล้ว ไม่มีอะไรน่าค้นหาแล้ว แล้วก็เริ่มคิดกันแล้วว่าเราจะอยู่อย่างนี้ต่อไปไหม หรือว่าเราควรจะถึงเวลาแยกย้ายไปเติบโต หรือแยกย้ายกันไปเจอคนอื่นที่อาจจะใช่กว่านี้หรือเปล่า แบบนี้ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อยค่ะ เขาดูเครียดมากเลยอะ เขาดูเครียดแล้วก็เสียใจกับทุกอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้มากๆเลยนะคะ เขาเองคิดว่า มันเหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาทำอะไรเพื่อเราไม่ได้สักอย่างอะนะคะ เขาอาจจะคิดว่าเออถึงจุดนึงแล้ว ชีวิตมันควรจะมั่นคงนะคะ แต่ว่าพอทุกอย่างมันกลายเป็นแบบนี้ พอมันมีวิกฤตเข้ามา เขาเลยรู้สึกว่าเนี่ยคือปัจจัยที่มันแทรกเข้ามา แล้วเขา control ไม่ได้ เขาควบคุมไม่ได้ แล้วทุกอย่างมันผิดแผนไปหมด แทนที่เขาจะได้มีเงินมา เอ่อช่วยเหลือเรา มีเงินมาซื้อบ้านด้วยกัน ออกรถด้วยกัน ทำอะไรด้วยกันอย่างที่วาดฝันไว้ หรือมีเงินมาขอเราแต่งงาน หรือเราอาจจะคิดว่าเออเราจะได้สร้างอะไรดีๆร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอถึงตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้อะ มันผิดแผนไปหมดเลย แล้วเขาก็ค่อนข้างเครียด แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปดีนะคะ ทุกอย่างมันเครียดไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป มันอยู่ที่คุณสองคนแล้วล่ะ นะคะ ว่าจะตัดสินใจยังไง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันเหมือนบททดสอบหนึ่งที่ผ่านเข้ามา ยังอยากจะไปด้วยกันไหมนะคะ ในวันที่มีความสุขเราสุขด้วยกัน ในวันที่มีความทุกข์เราจะทุกข์ด้วยกันนะคะ หรือว่าเรารู้สึกว่าโอเคมันถึงทางตันแล้วจริงๆ มันไม่มีอนาคตรออยู่เลยสำหรับความสัมพันธ์นี้ หรือเรารู้สึกว่ามา มาสู้ด้วยกันอีกสักตั้งหนึ่ง จับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะคะ มันอยู่ที่คุณสองคนจริงๆ ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ แอนมองว่ามันไม่ จากความรู้สึกที่แอนได้จากไพ่นะ การเงินหรืออะไรตอนนี้มันโอเค มันเป็นปัญหา มันเป็นปัจจัยที่เข้ามาแทรก แต่มันไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้คุณกับเขาเลิกรักกันนะคะ ปัจจัยที่มีผลที่สุดเลยคือความรู้สึกของคุณกับเขาที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับมันได้แค่นี้ มันไปต่อไม่ได้แล้ว มัน มันถึงเวลาแล้วหรือเปล่า มันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร มันจืดจาง เออ นะคะ เหมือนความสัมพันธ์มันจืดจางอะ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆอ่ะ ประเด็นนี้มันละเอียดอ่อนนะคะว่า ทำยังไงดีที่จะให้ทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมหรือถ้ามันไม่ได้มันจะมีทางออกยังไงนะคะมันเป็นช่วงเวลาของการที่ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันเดินมาในจุดที่ถ้าจะหายป่วยก็หายถ้าไม่หายก็ตายแบบนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของการที่เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะเชนไพ่เช้งออกมาแล้วคือมันเป็นการแบบเสี่ยงเลยว่าโอเคถ้าจะไปต่อนะคะเราจะปรับปรุงตรงไหนเราจะพัฒนาตรงไหนเราจะสู้ไปด้วยกันยังไงให้มันดีขึ้นสู้เพื่อให้อาการทุกอย่างมันดีขึ้น หรือถ้าเราตัดสินใจโอเคเรา ไม่เอาแล้วนะคะไม่ไม่รักษาไม่ยื้อแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็ตัดสินใจไปตายเอาดาบหน้ากันทั้งคู่เปลี่ยนไปเจอคนอื่นเปลี่ยนไปหาความสัมพันธ์ใหม่ๆมันเป็นจุดเปลี่ยนอะนะคะและคุณกับเขาต้องตัดสินใจนะคะว่าจะเอายังไงนะคะอ่ะครบแล้วทั้งสามสถานะชาวพิจิกเดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ